O organic, B benevolence, E eagerness, C.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสงขลา Special กับดิฉัน นางสาวสุชาดาสว่างเพชร ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านกีฬา ของนักเรียนในอำเภอเมืองสงขลาตามโครงการ Songkhla Youth Football Clinic กันค่ะ
ตามที่ สพฐ ได้กำหนดนโยบาย เป้าหมายการศึกษาเพื่ออาชีพและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพผ่านโครงการ หนึ่งนักเรียน หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ประกอบกับจังหวัดสงขลาได้รับการประกาศจากการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดตั้งเป็นเมืองกีฬา เพื่อพัฒนาให้มีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางของการพัฒนากีฬาอย่างครบวงจร อันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมให้ประเทศอย่างยั่งยืน จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนในเขตอำเภอเมืองสงขลาทุกโรง ได้ร่วมกันจัดทำโครงการ Songkhla Youth Football Clinic โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ได้แก่ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และภาคเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาเยาวชนในจังหวัดสงขลา ให้มีทักษะกีฬาฟุตบอล เติบโตและเป็นกำลังสำคัญด้านกีฬาของชาติ สร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาต่อยอดให้ก้าวสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพต่อไป การดำเนินการ หนึ่ง โรงเรียนในอำเภอเมืองสงขลาทุกโรง คัดเลือกนักเรียนที่มีอายุ สิบ ปีขึ้นไป โรงเรียนละ หนึ่ง ทีม ทีมละ สิบสอง คน สอง โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการพัฒนาจากการเข้าร่วมคลินิกฟุตบอลเป็นเวลา สี่ วัน ณ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นผ่านสถานีต่างๆ เช่น การเดาะบอล การเลี้ยงบอล การส่งบอล การยิงประตู การทดสอบการวิ่งระยะสั้น และการเล่นเป็นทีม สาม จัดการแข่งขันในระดับศูนย์เครือข่าย เพื่อคัดเลือกตัวแทนของศูนย์เครือข่ายการศึกษา สี่ สปป.สงขลาเขตหนึ่ง จัดการแข่งขันคัดเลือกตัวแทน เพื่อเข้าร่วมการพัฒนาทักษะฟุตบอลขั้นสูง ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน และส่งต่อเข้าสู่สโมสรฟุตบอลมืออาชีพสงขลา เอฟ ซี ต่อไป ผลการพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความสนใจและความถนัด ด้วยโครงการ Songkhla Youth Football Clinic พบว่า เยาวชนในอำเภอเมืองสงขลา มีทักษะกีฬาฟุตบอลที่ถูกต้อง รู้จักการออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด มีความสามัคคีและได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เกิดแรงบันดาลใจในการก้าวสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพในอนาคต โรงเรียนในสังกัดและประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะผู้ปกครอง เกิดการรับรู้ ตระหนัก และให้ความร่วมมือในการสนับสนุนสงขลาสู่เมืองกีฬาอย่างเป็นรูปธรรม
ความสำเร็จของโครงการ Songkhla Youth Football Clinic เนี่ยนะครับ ความจริงแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดจาก ฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ เอฟ ซี นะครับกับสโมสร รัฐกาลันตันของประเทศมาเลเซียนะครับได้มาใช้สนาม ฟุตบอลติณสูลานนท์ที่อยู่ในภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ได้มีการมอบ อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา หลังจากนั้นเนี่ย ทางเขตพื้นที่เองร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนได้ไปต่อยอดนะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้มีทักษะทางด้านกีฬานะครับโดยเฉพาะทักษะทางด้านฟุตบอลนะครับก็ได้ความร่วมมือจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาคณะครุศาสตร์วิชาเอกพละศึกษานักศึกษาได้มาเป็นโค้ชนะครับให้กับนักเรียนที่เข้ามาอยู่ในคลินิกนะครับเราก็ใช้เวลา อยู่สี่วันนะครับสำหรับการฝึกทักษะให้กับเด็กหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนได้ มีการแข่งขันกันนะครับระหว่างโรงเรียนระหว่างเครือข่ายนะครับ ความสำเร็จของโครงการนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะ ต่อยอด นะครับเพื่อปูพื้นฐานให้นักเรียนที่มีความสนใจนะครับ ไปสู่นักกีฬาใน ระดับที่สูงขึ้นไป นะครับ เราก็ตั้งความหวังว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยจะพยายามพานักเรียนไป ได้ประสบการณ์หรือไปดูหรือไปสร้างแรงจูงใจนะครับกับสโมสร สงขลา เอฟ ซี นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเป้าหมายต่อไป แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็จะขยายไปสู่ การฝึกทักษะให้กับนักเรียนใน อำเภออื่นๆต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดสงขลาและก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับคณะครุศาสตร์วิชาเอกพละศึกษานะครับ ที่มีส่วนร่วมทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่าเราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการพัฒนาทักษะกีฬาให้กับนักเรียนใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเราครับ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็น